ที่เต็มไปด้วยยอดฝีมือในแบบมวยไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นฮอลแลนด์หรือว่าเนเธอร์แลนด์นั่นเองแล้วก็อย่างฝรั่งเศสนะครับ
ครับ
นี่เป็นสัดส่วนทั้งคู่ครับ
ฝรั่งเศส
ถนัดคนละข้างนะครับ Eakpracha ของเรานั้นถนัดซ้ายครับกัดขวาออก เจอกับวอเรน มา ทักทายด้วย ทำให้วอเรนนั้นต้องทรุดลงไปเลยครับคุณธนกรครับ
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีดนัยคงศรีแก้วนะครับ
ตอนนี้รถถังประจันบานหมายความว่าไม่ถอยนะครับในขณะที่คู่ชกครับ เป็นจากก้าซูลูหรือว่านักรบซูลูครับ
โอ้โหต้องระวังครับคุณธนกรคุณวิรศักดิ์ครับพลังกำปั้นของวอร์เรนนั้นไม่ธรรมดาครับข้อสำคัญเคยซัดกับบัวขาวมาแล้วด้วย
เอาครับดูครับโดนแล้วครับ
Eakpracha ในใจนี่ก็คงแค่จิ๊บจิ๊บครับคุณวิรศักดิ์ครับ
ขณะที่ Eakpracha นั้นเจอกับมวยต่างชาตินั้นเป็นเรื่องปกติล่าสุด เสมอกับเอ็นริเก้เคลนักมวยเยอรมันแบบน่าชนะนะครับ เรียกว่าอาชีพหลักนั้นเตะฝรั่งเตะชาวต่างชาติครับสำหรับ Eakpracha ครับ
ข้อสำคัญไฟที่ผ่านมานั้นแตก7เข็มครับแต่ว่าต้องเย็บซ้ำ2ครับอีก15เข็มรวมเป็น22เข็มครับ
โอ้โหนี่ครับเป็นมวยไทยที่ต้องยอมรับครับ สมฉายาครับรถถังอาครับโดนหมัดตัดลำตัวเบียดหมัดไม่โดน
โอ้ย
โยนเข่า
โอ้โห ซ้ายของ Eakpracha ครับ
สับ
เพศถอยหลังหกล้มอีกแล้วครับคุณธนากร
โอ้นี่คือแม็กซ์มวยไทยครับนี่นะครับสิ่งที่ต้องการยิงหมัดซ้าย เบียดติดๆครับดูครับ ซูลูไม่โดน ซ้ายเต็มข้อ อย่างครับยังติดยังจิ้มลำตัวโอ้หลากหลายครับอาวุธ
ยกแรกเท่านั้นครับโอ้โห หล่นไม่ได้โดนอาวุธอะไรนะครับนี่สดๆเลยนะครับสดๆจากพัทยาครับ ของสดไม่ใช่ของแห้งครับคุณเชื้อชัยครับ
เวลาถล่มนะครับโอ้โห มาทุกอย่างครับหมัดหมุนเป็นลูกข่างนะครับ
โอ้หมัดไม่โดนครับแต่ว่าต่อยเต็มที่เต็มเหนียวอ้าวครับแข้งซ้ายโดนหมัดมาโยนเข่ามาอีกศอก
โอ้โหใส่ทุกอย่างครับประเคนครับนึกศอกได้ศอกนึกแข้งได้แข้งครับคุณวิศักดิ์ครับ
โอ้หลากหลายอาวุธจริงๆ
โอ้โหไม่ทราบว่าโกรธกันมาชาติปางไหนครับโอ้โห Eakpracha ครับ ไปกลิ้งเป็นลูกขนุนเลยนะครับ แต่ว่ายังมีดีครับวอร์เรนยังมีดีครับ
วอร์เรนครับโดนก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าจังหวะนี้โดนครับศอก หมัดมา โดน
โอ้โห ย่ามใจครับ Eakpracha ย่ามใจไม่ได้ครับ วอร์เรนนั้นพยายามจะบวกนะครับคุณธนากร
จังหวะเกาะในครับมีหมัด พักสักครู่ครับ
กลับมาชมช้าๆชัดๆนะครับ โอ้โหสนุกเข้มข้นตั้งแต่3 นาทีแรกครับ Max Ultimate ครับคุณธนกรครับ
ครับแล้วนี่ครับจังหวะแรกแข้งซ้ายครับเต็มข้อเต็มแขนครับ นี่เป็นกองเชียร์สาวสวยแม่หนุ่มหล่อครับมาชมแม็กซ์มวยไทย
มี
พัทยาไม่เคยหลับไหลนะครับมวยสนุกสนุกนี้ต้องขอบคุณครับรถกระบะ มิตซูบิชิไททันครับจักรยานยนต์ ฮอนด้าเวฟ 110i ครับ
เอาครับชมความเข้มข้นในยกที่2ครับสดจากพัทยานะครับพัทยา Boxing World ครับ Max มวยไทย World Championship 2013 ครับ
คู่นี้เป็น Max Ultimate แล้วมาดูครับเอกประชา <laughs> ลื่น หมัดมาหมัดไปอีกแล้วครับไม่โดนสับอุ้ย โดนหรือเปล่า
มีความสุขกับวิชาชีพครับเอกประชา แต่คนบนเวทีนี่ถูกกฎหมายนะครับได้ชื่อเสียงมีสตังค์ด้วยครับคุณวิศักดิ์
ก็เป็นอาชีพยึดเป็นอาชีพได้ครับ โอ้โหแต่ว่าวอร์เรน ไม่กลัวนะครับชกไปในตัวเล็กกว่าดูครับ โดนเข่าครับถอยครับ หมัดโอ้โหครบจริงๆครับครบเครื่องครับ
แล้วดูครับอาวุธ เป็นชุดขายเป็นชุดโดน ต้องกอดเลยครับวอร์เรน
ต้องชมครับร่างกายของวอร์เรนนี่แข็งแกร่งมากครับโอ้โหดูครับ แฟนๆพี่น้องชาวพัทยาเชียร์กัน เชียร์ขาหน้าครับโดนแข้งโดนเข่าทนได้แต่ว่าโดนลูกเขี่ยนี่หมุนเป็นลูกข่างนะครับ
ครับไม่เจ็บมากแต่ว่าเสียรูปเสียเหลี่ยมนะครับแล้วลุกขึ้นมาช้าด้วยนะครับ
ตั้งรับไม่ทันครับในจังหวะที่เอกประชาลุยมาทุกแบบ ขาออก
นี่คือฝรั่งต้องเรียนรู้นะครับลักษณะอย่างนี้ครับแต่ขาหน้านะครับเกี่ยวขาหน้าให้เสียหลักล้ม
ในวันนี้มาอีกแล้วครับชุดใหญ่โยนเข่าโอ้แต่ต้องชมท่าทรของวอร์เรนครับดูครับโดนอีกแล้วครับขาหน้า
อาศัยลูกเขี่ยขาหน้าเป็นตัวช่วยครับเอกประชาเตะนั้นเตะจนเจ็บหน้าแข้งซ้ายแล้วครับ
เอาครับล่างบนสลับครับ หัวใจสู้เกินร้อยจริงๆครับวอร์เรนเอาครับปัดมายิงหมัด 1-2 ต้องล็อกต้องกอดเหมือนกัน
โอ้โหอาวุธแรงดูครับ นั่ง แทบจะอ้าปากค้างเลยนะครับแฟนมวยชาวต่างชาติครับโอ้โหหมัดยังอันตรายครับวอร์เรนยังไว้ใจไม่ได้ตลอดเวลาครับสำหรับหมัด
นี่แหละครับคือศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ มวยไทยมรดกไทยที่ คนไทยต้องภาคภูมิใจครับ
ครับก็จากมวยไทยวัฒนธรรมไทยมรดกไทยสู่มรดกโลกครับมวยไทยแม็กซ์มวยไทยมาติดตามครับเจาะขาล่างเจาะขึ้นบน แม่เตะเข้าบ้างโดน
เตะเป็นร้อยนะครับ Eakpracha Meenayothin ต้องอาศัยลูกเขี่ยลูกปัดครับ เตะจนเตะเมื่อยแข้งเมื่อยขานะครับ
เอาครับหมัดกับศอกแรกกันเหลี่ยมครับ เหวี่ยงนิดเดียวครับ ถ้าเสริมอีกนิดเดียวครับวอร์เรน โอ้เหนื่อยครับพักทานน้ำทานท่าก่อนพักสักครู่ครับ
ชมภาพช้านะครับภาพช้าในยกที่2ว่า Eakpracha โชว์พลังแข้งซ้าย แล้วก็มีเขี่ยขาหน้าจนวอร์เรนนั้นล้มกลิ้งล้มหงายไปหลายตลบครับคุณธนกรครับ
ครับลูกเตะขาหน้าครับเตะตัดนั้นแก้ไม่ตกครับวอร์เรนแต่ว่าหัวใจสู้เกินร้อยและนี่ครับ กองเชียร์ผู้ชมต้องชม วอร์เรนเลยครับว่าหัวใจสู้เกินร้อยจริงๆ
ขอบคุณยาบำรุงร่างกายตาพญานาคครับขอบคุณวอร์เนอร์มิวสิกประเทศไทยครับ
ยกสุดท้ายครับ Max Ultimate ของ Max มวยไทย World Championship 2013 จากพัทยา Boxing World ครับ
แล้วตอนนี้ครับดูครับโดนไม่โดนก็ยังทนได้ครับ การแน่นการสูงเอาครับเจาะล่าง หมัดมาครับหมัดซ้ายไม่โดน
สวมวิญญาณเป็นพ่อเลี้ยงครับคุณวีรศักดิ์คุณธนกร
ครับ
ทางด้าน Eakpracha Meenayothin เลี้ยงด้วยลำแข้งนะครับเลี้ยงด้วยลำแข้งครับ
โอ้โหทำท่าคนจะหนักแล้วครับวอร์เรน
สิ่งที่ต้องชมวอร์เรนก็คือหัวใจครับกับความแข็งแกร่งแต่ว่าโดน สารพัดอาวุธของ Eakpracha นี่ ยังไงก็ต้องมียุบมีย่นบ้างเลยครับ
แต่ว่าพิกัดนี้เวทนี้ครับต้องยอมรับครับว่า Eakpracha Meenayothin เขาอยู่แถวหน้าเลยครับ เอาครับ ชกได้ขนาดนี้วอร์เรนก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วครับ โอ้ยนี่ครับขึ้นแข้งขึ้นเข่า
โอ้เจอบัวขาวยังทนได้ครับเจอ Eakpracha ก็ยังทนได้ครับทางด้านของวอร์เรนต้องยอมรับนับถือหัวใจจริงๆครับ สุดยอดของนักสู้นะครับเรื่องของศิลปะการต่อสู้ในรูปแบบมวยไทย ชาวต่างชาตินี่หัด หลายๆชนิดกีฬาครับคุณธนกรแต่ว่าสุดท้ายมาจบที่ในรูปแบบมวยไทยครับ
ก็ว่ากันว่านี่คือศิลปะการต่อสู้ด้วยมือเปล่าดีที่สุดในโลกครับโอ้โหแม่ง้างเลยครับดีว่ากรรมการขวางไว้ทัน โอ้โดนลูกนี้อิ่มเลยครับ
แต่ว่า
มาครับหมัด1 2 3โอ้เผลอไม่ได้ครับ
หัวใจไม่ยอมแพ้ครับวอร์เรนหัวใจไม่เคยยอมแพ้ครับ
แม้ว่า
ยังไม่สิ้นเสียงระฆังในการใส่สู้ทุกเม็ดครับ
ใช่ครับแม้ว่ากำลังขาจะเปลี้ยจะล้าแล้วแต่ว่าหมัดครับพลังหมัดยังมีนี่เลยครับโอ้โห
โอ้แล้วได้ใจแฟนมวยผู้ชมเลยครับเอาครับคนละทีหมัดมาหมัดมาหมัดมาอีกทีไม่โดนครับเฉียวไปโยนเข่า ยังไม่แรงมากครับ
โดนเหมือนกันครับ Eakpracha โดนหมัดเข้าไปทำท่าจะเป่าปากเหมือนกันครับ โอ้โหนี่ครับเบิ้ลให้ดูครับพลังยังเหลือพยักเย้าโอ้โห ลักษณะนี้กรรมการจะแยกทันทีนะครับ
ครับกรรมการแยกแล้วต้องหยุดครับแล้วก็จบ ยกที่3ครับ โอ้เหนื่อยครับแต่ว่าต้องชื่นชมนักมวยทั้งคู่ครับ Eakpracha ออกอาวุธต่อเนื่องวอร์แรนนั้นก็สู้ขาดใจครับ
ดูนะครับดูไฮไลท์รวมนะครับ ไฮไลท์รวมทั้ง3ยก Eakpracha กับวอร์เรน เรามีเหลี่ยมมวยไทยเรามีเตะขาหน้าจนเขาเสียหลักไปหลายครั้งครับ
เอามาชาวพัทยาขอเสียงปรบมือดังๆสักรอบหนึ่งมา
ต้องอาศัยเหลี่ยมเป็นตัวช่วยนะครับ Eakpracha เตะซ้ายเตะขวาเตะแข้งละประมาณนัก 50-60 แข้งครับคุณธนากร
ครับ แล้วเตะนั้นเตะด้วยแข้งครับนี่ครับ ออกไป เต็มอีก โอ้แต่ว่าดูหมัดครับแม่ถ้าหมัดนี้โดนแล้วอันตรายเลยครับ
ดูเด็ดเผ็ดมันจริงๆนะครับสำหรับ Max Ultimate ของเราชุดแรกชุดนี้ ตอนนี้คะแนนของคณะกรรมการอยู่ในมือผมแล้ว ชัดเจนนะครับผู้ชนะของเราในรอบนี้ได้แก่ มุมแดง The Tank Eakpracha Meenayothin